สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหมอความมหาชนค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์สี่โมงตรงแบบนี้นะคะ อยู่กับเราทั้งสองคนค่ะ พี่สงกาญอัจฉริยทรัพย์และน้องแอลสรารัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีพี่สงการค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีเรื่องร้อนในวงการสงฆ์อีกแล้วนะคะ
อ่ะก็คือเรื่องเดิมแต่
เรื่องเดิมค่ะ
ความคืบหน้า
ใช่มีความคืบหน้า
และที่สำคัญน้องแอลเชื่อไหมว่าคดีของเรื่องครูบาไก่เนี่ยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในกระบวนการยุติธรรมอย่างสูงแล้วก็แวดวงคณะสงฆ์แล้วก็ในสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ในสมาชิกวุฒิสภา
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นบอกมีการหยิบยกเรื่องนี้มาพูดด้วยเพื่อจะได้ทำการตรวจสอบให้มันชัดเจนหลายๆประเด็น
แล้วตอนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่วงการสงฆ์เท่านั้นที่จะร้อนชา
อ่ะ
แต่ว่ามันกระทบกระเทือนไปถึงวงการสีกากีด้วย
สำคัญสิ
ใช่ค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ มีผู้เสียหายก็คือคนเดิมนั่นแหละคุณอิคคิวกับคุณบุ๋มค่ะเธอสองคนนี้เดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรม
อ่ะ อ่ะ อ่ะเพราะเอาหลักฐานที่สำคัญซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน
ค่ะ
คือภาพขณะรับเงิน
อ่า
ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมจำได้ถ้าท่านดูรายการหมอความมหาชน
ค่ะ
มีการเคยสัมภาษณ์ตำรวจนะนะก็บอกเออไม่เคยรับเงินรับทองหรอก
อืม ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านมาสร้างลาน อเนกประสงค์หน้าโรงพักเอง
อันนี้ก็คือผู้กำกับสภ.
อ่า
มัญจาคีรีคนก่อนนะ
อ่าอ่า
แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่สภ.หนองพอกบุรีรัมย์
ใช่ ร้อยเอ็ด
อ่า ร้อยเอ็ดละค่ะ
เออท่าน แล้วก็หลายๆส่วนเช่นหนึ่งส่วนอิคคิวบุ๋มเขาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมพอแจ้งปุ๊บออกหมายเรียกเลยเพราะปัจจุบันต้องบอกว่าท่านผู้ชมฮะฟังไว้ดีๆนะฮะปัจจุบันนี้ถ้ามีบุคคลหนึ่งบุคคลใดมากล่าวหาเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ตำรวจจะเร่งออกหมายเรียกแต่เดิมไม่ได้เพราะมีการแก้ไขตามปวิอาญาคือหนึ่งเมื่อมีผู้มากล่าวหาเราในความผิดอาญา
อืม ค่ะ
ตำรวจไม่ใช่อยู่ๆไปตั้งข้อกล่าวหาเขาต้องสอบพิสูจน์ความ บริสุทธิ์ของเขาด้วยว่าจริงหรือเปล่า
ค่ะ เรื่องตำรวจที่รับเงินก็อีกประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของเงินกับทองมันหายไปไง
อ่า และที่สำคัญก็คือตอนนี้ท่านเลขาเห็นทาง แย้มๆมาแล้ว
ค่ะ
มันมี ภาพลับ
อ่า
และก็บุคคลน่ะที่เกี่ยวข้องหลายส่วนที่อยู่ๆพอเป็นข่าวใหญ่ออกจากระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ โอ้
เพราะกรมยุติธรรมท่านผู้ชมฮะบอกนิดนึงว่าเขามีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ค่ะ
คอยดูแลในเรื่องของการตรวจสอบไม่ว่าระบบคอมพิวเตอร์หรือเส้นทางการเงินต่างๆทำได้หมด
ค่ะ
แม้กระทั่งการติดตามคนมีเรื่องของกองค้ามนุษย์อีกหลายหน่วยงานอยากคุยท่านเลขาเลยได้ไหม
ค่ะ อ่า มาแล้วค่ะ ไปคุยกับท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะคะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านเลขาครับ
ครับ สวัสดีครับนายสงกรานต์และคุณแอลครับและท่านผู้
ค่ะ
ชมที่เคารพครับ
เห็นค่ะ
ท่านเลขาครับวันก่อนที่คุณอีคิวคุณบุ๋มเนี่ยเอาพยานหลักฐานไปมอบให้ท่านและท่านดูแล้วอึ้งทึ่งแล้วตกใจหรือไม่ได้ทำไงต่อไปครับ
คือกระบวนการในการที่เรา เอ่อได้รับเรื่องนะครับ
ครับ
ที่ที่ที่ต้องให้ทาง ผู้อำนวยการปิญญวัฒน์เนี่ยเขา เอ่อดูในส่วนที่เรื่องของการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะ
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ขึ้นตรงกับทางสำนักพุทธศาสนา
ครับ
เอ่อในเบื้องต้นเนี่ยผมก็ได้กราบเรียนให้ท่าน เอ่อ รัฐมนตรีอนุชานาคาศัยนะครับ
ครับ
ท่านกำกับดูแลสำนักพุทธอยู่แล้วนะครับก็ได้เรียนให้ท่านทราบถึงเรื่องข้อมูล
ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับ เราก็ได้ให้ทางผอ.ปิยวัฒน์เนี่ยได้ทำหนังสือถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสำนักพุทธศาสนา
ครับ
นะครับ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่านอนุชาอาศัยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติประเด็นที่มันมีภาพที่เกี่ยวข้องนะครับกับทางการรับเงินของทางเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
ค่ะ
ให้ตรวจสอบประเด็นดังกล่าว แล้วก็ในส่วนที่ กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะเข้าไปช่วยดูแลก็คือเรื่องของ การยืนยันเกี่ยวกับเรื่องของการนำเงินดังกล่าวเนี่ยไปด้วยหรือไม่อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของการโพสต์เฟซบุ๊กเรียก ระดมระดมเรื่องของการบริจาคทองคำอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าเพื่อจะนำไปสร้างเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ เขียนเอาไว้ด้วยหรือไม่หากมัน
อืม
ตามวัตถุประสงค์เนี่ยมันก็จะมีความผิดในเรื่องของการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งอันที่สองคือ
อืม
การ ฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันก็อาจจะ
ครับ
ในลักษณะอย่างนั้นหากว่า
ครับ
ไม่ได้ปฏิบัติตามดังกล่าวเราคงจะดูทุกมิติครับตอนนี้เราก็ได้
ครับ
ออกเอกสารทั้งหลายเนี่ยนะครับถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบกับผมก็ได้ข้อมูลนะครับในภาพลับทั้งหลายที่เป็นภาพที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้
อืม
ค่ะ
นะครับอีกมากมายนะครับนี้ก็อยู่อยู่อยู่ในในมือแล้วนะครับก็คง
ครับ ครับ
คงได้ประสานกันอีกทีหนึ่งครับแล้วว่าได้ลงพื้นที่อีกครั้งเดี๋ยวจะให้ทางยุติธรรมจังหวัดเนี่ยนะครับเอ่อเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่แล้วก็คงต้องเรียนท่านผู้ว่าด้วยในเรื่องของสิ่งที่เรามีข้อมูลอยู่ในเวลานี้ให้ท่านได้ทราบ
ครับ ครับ
จะได้ดำเนินการทุกมิติครับตอนนี้ครับ
ครับ ครับท่านเลขาครับประเด็นหลายคนสงสัยซึ่งมีบุคคลที่บอกว่าเออเป็นตัวละครจอจาน
อืม
และนอนหนูซึ่งซึ่งขณะนี้หลังจากเป็นข่าวปุ๊บออกจากระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยท่านจะให้ทาง
ค่ะ
ดี เอส ไอ เข้าไปตรวจสอบติดตามมาสอบในเชิงลึกไว้ก่อนไหมครับก่อนที่จะหลบหนีออกนอกประเทศนะบ้า
คือคนเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่ามีส่วนเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับการนำเงิน ของประชาชนที่ มีการบริจาคไปเพื่อที่จะทำนะครับเอาไปใช้เป็นการส่วนตัวและผิดวัตถุประสงค์เนี่ยมันก็เป็นความผิดนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
ขอตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย
อืม
อืม
ก็จะได้ทราบว่ามันมีใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องวันนี้ผมได้เรียนรักษาการอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับท่าน
ค่ะ
ครับ
สุริยาเนี่ยผมก็ได้เรียนท่านทราบแล้วนะครับท่านก็ไม่ขัดข้องครับในประเด็นที่เกี่ยวกับการตรวจสอบก็
ครับ ครับ
อันนี้เดี๋ยวหนังสือถึงท่านเมื่อไหร่เดี๋ยวท่านก็จะดำเนินการสั่งการทันทีเหมือนกันครับ
โอ้โหเยี่ยมเลย
อืมค่ะ
ท่านเลขาครับอีกประเด็นหนึ่งมันจะได้เคลียร์ทุกประเด็นที่บอกว่ามีบุคคลที่คอยดูแลในการดำเนินการจัดส่งอะไรประเภทนี้ครับท่านครับมันต้องเกี่ยวข้องกับการกองคดีค้ามนุษย์บ้างหรือไหมครับเพื่อจะได้สอบในเชิงลึกก่อนที่พยานเหล่านั้นเนี่ย จะจะหลบหนีออกนอกประเทศไปหรือ
ค่ะ
สูญหายไป
อืม
หาไม่เจอแล้วลักษณะนี้ครับ
คือเดี๋ยวต้องดูในส่วนขององค์ประกอบความผิด
อืม
ได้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 เรียนให้ทางท่านอธิบดีท่าน
ครับ
ได้ดูเรื่องข้อกฎหมายตรงนี้ด้วยกันละกันครับ
ครับคือจะชัดๆไปเลยท่านเลขาครับก็คือถ้า
ค่ะ
ครับ
ส่วนไหนผิดก็คือผิดไม่ผิดคือไม่ผิดจะได้มันจะได้เคลียร์ด้วยความโปร่งใสเลย
อืม
ใช่ไหมครับว่าหลายคนตั้งสงสัยเอ๊ะผิดหรือไม่ผิดผิดหรือไม่ผิดเราก็สงสัยเหมือนกันเพราะเราก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันผิดหรือไม่ผิดเราไม่สามารถพูดออกสื่อได้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแต่ผมว่าท่านเลขาเมื่อมีข้อมูลในเชิงลึกผมเชื่อว่าท่านพอจะรู้หลายๆแล้วล่ะ
ค่ะ
ส่วนตอนนี้ยังไม่พูดเดี๋ยวรอดูพยานเอกสารหลักฐานและผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อน
ค่ะท่านเลขาคะประเด็นที่ผู้ร้องอะค่ะมาร้องสอบพระก็ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งคือร้องสอบตำรวจที่ไปรับเงินจากพระเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ยอยากจะรู้จังเลยว่ากระทรวงยุติธรรมสามารถที่จะสอบตำรวจได้ไหมคะ
นะครับ เออเออ เออจะจี้ที่หน่วยงานไหนได้บ้างครับ
เออ
เอ่อตรงนี้ต้องให้หน่วยงานเขาเป็นผู้ผู้ดำเนินการ
อ๋อคือปปทปปปตำรวจใช่ไหมครับท่านเลขา
อ๋อ
ก็ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ก็คงต้องทำหนังสือถึงผู้ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะก็คือต้องให้ต้นสังกัดเขาสอบเองอย่าง
เพราะท่านก็มี
เออเออ
เงี้ยเหรอคะแต่ทีนี้ประชาชนอาจจะไม่ไว้ใจหรือเปล่าถ้าให้ตำรวจสอบกันเองอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เอออย่างนี้
ก็
มีแนวทางไหมคะ
เออเออ
ก็หน่วยงานอื่นมีครับอาจจะเป็นปปทก็ได้
เออ
ก็เป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบได้อย่างเงี้ยครับว่า
อืม
อืม
ค่ะ
เงินดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเงินค่าอะไรกันที่รับ
ครับ
อา
นะครับแล้วแล้วในภาพเนี่ยมันก็ ก็ยังก็ยังก็ยังต้องดูฮะเป็นเป็นการรับหรือให้นะครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ก็ต้องดูด้วยครับ
ค่ะ
ท่านเลขาครับอีกประเด็นหนึ่งผมว่ามันน่าสนใจมากคือกรณีที่บอกว่าเห็นบอกไปแจ้งความร้องทุกข์หลายคดีเหลือเกินตำรวจก็รับหมดทุกคดีอย่างเงี้ยเราจะช่วยผู้ที่ไปออกมาเปิดโปงใหญ่ได้บ้างครับเพื่อความเป็นธรรมฮะบางทีเอากฎหมายมาปิดปากหรือไม่อย่างไรหลายคนก็สงสัยฮะ
อืม ค่ะ
เห็นบอกโอ้ตอนนี้แจ้งหลายคดีแล้วนี่หกเจ็ดคดีแล้วมั้งครับ
คือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
อืม
เราเองเนี่ยเป็นฝ่ายติดตามถ้าในประเด็นที่เกี่ยว
อืม
ที่ทำเนี่ยถ้าผมดำเนินการให้ได้นะครับ
ครับ
กระทรวงก็ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่
อืม
ถ้าส่วนใดก็ตามที่เราไม่สามารถใช้อำนาจหน้าที่ในการดำเนินการได้เนี่ยแล้วมันเป็นของหน่วยงานอื่นเนี่ยเราก็
อืม
ครับแล้วก็เราก็ติดตามครับเพราะว่า
อืม
ก็เป็นนโยบายของท่านสมศักดิ์เทพสุทินอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการติดตามผล
ครับ
ในในการร้องทุกข์ของทางประชาชนเนี่ย
อืม
ตามทุกเรื่องอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ครับครับ
หมายถึงว่าภาพรวมทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะเคสนี้เคสเดียว
อือฮึ
เห็นบอกท่านบอกทุกเคสถ้าไม่รับความเป็นธรรมก็ให้มาร้องที่กระทรวงยุติธรรมถูกต้องไหมครับ
ครับก็มาที่
อืม
ยุติธรรมจังหวัดนะฮะถ้าอยู่ในต่างจังหวัด
อืมอืม
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มี
คดีค่ะคุณอิคคิวคุณบุ๋มมีการกำหนดเวลาไว้ไหมคะว่าหลังจากรับเรื่องไปแล้วจะทำให้เกิดความกระจ่างภายในกี่วันหรือกี่สัปดาห์คะท่าน
อืม
ก็หนังสือหนังสือที่ที่ทางเมื่อต้นสัปดาห์นี้มายื่นนี่ก็วันนี้หนังสือออกทุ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 กหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โอ้โห
โอ้ไวเหมือนกันนะคะอา
ชื่นใจชื่นใจ นะครับท่านครับกราบขอบคุณมากเลยครับผิดว่าไปตาม
ค่ะ
ยินดีครับ
ผิดถูกว่าไปตามถูกกราบขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์นะคะ
ครับ ครับขอบพระคุณครับ
เท่าที่ทราบเนี่ยท่านเลขาพอท่านบอกว่าเป็นข่าวได้รับเรื่อง
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าท่านจะทำการตรวจสอบให้ชัดเลยเกี่ยวเรื่องของครูบาไก่ผิดไม่ผิดเราจะได้รู้ไงเพราะเราก็วางตัวเป็นกลาง
อืม ค่ะ อา
นะฮะจะได้รู้ว่าเป็นอย่างไรก็คือถ้าไหนครูบาไก่เขาไม่ผิด ตัวผู้ร้องก็ต้องรับผิดชอบไป
ค่ะ
เนาะเราก็นำเสนอไปตามรูปคดีเราไม่ได้มีส่วนให้เสียไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งสิ้น
ก็ต้อง อืม แต่ตอนนี้ดูเหมือนคุณ อิคคิว คุณบุ๋มเนี่ยโหดับเครื่องชนแล้วนะ
เครียด อากาศหนึ่งไม่แจ้งเขาหลายคดีเออ
ตอนแรกเนี่ยถ้าเห็นคือสัปดาห์ที่แล้วไปร้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่า
อ่ะ
ไปร้องกับกองปราบก็ร้องมาแล้ว
อ่ะเราปราบ
ล่าสุดไปกระทรวงยุติธรรมแล้วนะ
อ่าก็คือไป
แล้วเห็นว่าเดี๋ยวจะไปปปท
อืม เออจะไปเอง
ต่ออีก โอ้โห
ก็คือหนึ่งแกบอกว่าไปร้องทุกที่เพื่ออะไรเพื่อจะได้ถ่วงดุลอำนาจกัน
ค่ะ อ่า
อันไหนถ้าผิดก็คือผิดไม่ผิดก็ผิดก็บอกร้องให้ตรวจสอบ
ค่ะ
แต่คณะอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าไปร้องที่ไหนจะแจ้งความที่นั่นคือต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะการแจ้งความบางทีเราถ้าเราไปแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลหนึ่งคนใดเนี่ย
อืม ค่ะ
มันแจ้งได้แต่ถ้าเกิดผลสรุปออกมาว่าตำรวจสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องหรือศาลยกฟ้องเขาดำเนินคดีกับฐานแจ้งความเท็จฟ้องเท็จนะ
อุ๊ย คนร้องก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน
ถูกก็อยู่ไปแจ้งกันแจ้งแจ้งการแจ้งความไม่ได้เกิดเป็นผลดีเลยทั้งผู้มอบอำนาจแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจเนี่ยถ้าคุณมีเจตนาพิเศษนี่นะโดนด้วยนะเอาคิดในสายต่อสายมาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่ะพูดคุยกันหน่อยค่ะ คุณ อิคคิว คุณบุ๋ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คืออาจารย์อยู่กับน้องแอลนะครับพิธีกรสาวสวยนะฮะคุณอีคิวคุณบุ๋มอาจารย์ถามนิดนึงขนาดนี้ เราเท่าที่เราทราบเนี่ยเขาแจ้งเราไว้กี่คดีแล้วนะครับ
น่าจะประมาณห้าหกคดีแล้วค่ะ
โอ้
โอ้
เยอะเหมือนกันมาหรือยังหรือยังชิวๆ
ก็ ก็เฉยๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ผิดอะค่ะ
อันนี้โอ้โห ไม่กลัววิตกอะไรเลยเหรอ
ไม่อะค่ะ
เออแล้วเขาแจ้งข้อหาอะไรบ้างเนี่ยเอาที่เราทราบเบื้องต้น
ที่ทราบเบื้องต้นก็มีหมิ่นพระพุทธศาสนา
อุ้ยมันจะมีศาสนาได้ไงต่อ
แล้วก็แจ้งความเท็จอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออแล้วก็เห็นบอกว่ามีหนึ่งแจ้งความเท็จ
โอ้โห
ค่ะ
ดูหมิ่นคณะสงฆ์หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพรบคอมพิวเตอร์แบบนี้เราหนักใจไหม
อืม
ไม่หนักใจนะคะ
เออฟังน้ำเสียงก็ได้จะไม่หนักใจอยู่แล้วเราบอกจะดับเครื่องชนไปร้องเรื่องอะไรต่อป่ะเนี่ย
ฟังดูชิลๆมาก ค่ะ
ก็มีอาทิตย์หน้าค่ะ
อืมโอ้โห
ค่ะ ไปที่ไหนคะ ปปทหรือเปล่า
เออ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่บูขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ เออ
ฮะคุณบุ๋มคุณอีคิว
ค่ะ ก็เราก็อยากเรียกร้องความยุติธรรมอะค่ะ
เออเออ
ค่ะ
อาจารย์ถามนิดนึงเนี่ยอยู่ๆภาพมันปรากฏเราไปถ่ายตอนไหนเนี่ยภาพที่รับจตุปัจจัยทายทานเนี่ย
อ๋อ ก็ ตอนที่ตำรวจเข้าไปรับเงินนะคะ
เอาก็เขาบอกว่าเขาไม่เคยรับ
โอ้
<laughs> ไม่เคยรับชาวบงชาวบ้านเขาไปสร้างกันเองเนี่ยแล้วนี่มันโผล่มาได้ไงอ่ะมันภาพนี่ใครคนถ่าย
อันนี้ เอ่อพระแอนพระพระท่านให้ไปกดเงินให้ แล้วก็ท่านก็ให้มาถ่ายรูปให้ท่านนะคะ
โอ้โหมันชัดยิ่งกว่านี้มีอีกไหมเนี่ย
โอ้โฮ อืม
โอ้โห เออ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  คุณคุณบุ๋มมีภาพชัดอีกวันนี้อีกไหมเนี่ย
อ๋อมีแชทมีแชทรับอยู่ค่ะโอ้
เอาไม่แชทเก็บไว้ก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้เดี๋ยวบอกว่าไม่ได้คุยกัน
ค่ะ
ว่าเห็นบอกว่าทาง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 ปปทนะเขาบอกว่าอันไหนที่ออกออกได้ก็ออกบางทีจะออกสื่อหมดเก็บไว้บ้างเออ
อืม
ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคู่กรณีเราเขารู้ทันแล้วยุ่งเลยเข้าใจเปล่า เออเออก็มันต้องผิดไปตามผิดถูกก็ไปตามถูกนะ
ค่ะ
ค่ะ
เรามั่นใจว่าพยานหลักฐานนี่มันของจริงใช่ไหมเราไม่ได้มีการตัดต่อนะ
อ๋อของจริงแน่นอนค่ะไม่เคยมีการตัดต่อแต่อย่างใดนะคะ
หรือตำรวจหน้าตาเหมือนหน้าตาคล้ายหรือเปล่าคนพูดว่าแฝดหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
อาจอาจจะมีแฝดก็ได้ค่ะ
แฝดเหรอก็เลขาก็ตั้งข้อสงสัยอ่ะเขาพูดเป็นกลางอ่ะไอ้ภาพนั้นอ่ะเป็นการเอาไปบริจาคหรือเปล่าหรือเป็นคนรับเนี่ยเราเรางงยังไงถ้ารับบริจาคฟังขึ้นไหม
ค่ะ
อ๋อแต่ว่ามันมีแชทบอกให้กดตังค์ให้ตำรวจหน่อยจ้ะ
อ้าวไม่พูด
อ๋อ
เก็บไว้ก่อนก็ได้
<chuckles>
อ๋อ
ไม่ต้องมาบอกแหม
ก็มั่นใจในพยานหลักฐานของตัวเองอะคือมันมีทั้งเอ่อ
เอ อนั่นแหละเออ
ข้อความที่แชทคุยกับครูบาไก่แล้วก็มีทั้งภาพนิ่งที่ออกมา
เออเออ อ่า โอ้โห
ก็มั่นใจว่าพยานหลักฐาน
ใช่ค่ะ
สอง ชิ้นเนี้ย ก็คือจะสามารถมัดตัวได้ถูกไหมคะ?
เออพอพอ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่มีหลักฐานเราไม่มาพูดลอยๆอยู่แล้ว
อืม เอ
อ
ค่ะ
อืนี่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 ต้องบอกว่านี่บอกท่านผู้ชมฟังพร้อมกันเลยครับกับพยานบุคคลกับพยานเอกสาร
ม ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นกระบวนการยุติธรรมนะเขาจะเชื่อพยานเอกสารเพราะมันไม่สามารถดิ้นได้หรือแถหรือแถกได้
อืม ค่ะ อา
เออวันนั้นเราได้ดูรายการที่หมอความมหาชนเนชั่นไหมครับที่ทางตำรวจเขาบอกเอ้ยเขาไม่เคยรับเงินหรอก มีแต่ชาวบ้านเขามาสร้างกันเองเราดีในฝั่งรู้สึกไง
อ๋อได้ยินอยู่ค่ะ
ได้ยินในรู้สึกยังไงอ่ะเฉยๆหรือตื่นเต้น
มันก็รู้สึกถ้าถามความรู้สึกบุ๋มว่ารู้สึกว่ามันตลกมากนะคะ
อ้าวไม่ตลกทำไมก็บอกว่าชาวบ้านมาสร้างเองมันตลกยังไง
เพราะว่า ถามว่าชาวบ้านไปช่วย มันมันมันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ
เออเออ
ยิ่งบอกว่าชาวบ้านไปช่วยยิ่งเป็นความเป็นไปได้คือศูนย์เลยค่ะ
เอ
อื
อหรือง่ายๆพูดว่า
ม
impossible ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้คือทางผู้
เออ
คุณอิคคิว คุณบุ๋มเนี่ยเหมือนมีการ
อืม
โอ้โฮ ดับเครื่องชนฝั่งตำรวจเหมือนกันนะ
อ่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝั่งของผู้กำกับสภ.มัญจาคีรีก็ถูกย้ายไปแล้วอะ ไปอยู่ที่หนองพอกร้อยเอ็ดอะค่ะ
เออเออแต่เออแต่เขาบอกว่าไอ้ไม่ได้ย้ายไม่ได้เกี่ยวกับที่เราไปร้องเนี่ยเออเออเรามองมุมไหนอะหรือมันยังไงเออเออเออ
เออ อา อันนี้มองยังไง?
หรือมันจะบังเอิญหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะคะเป็นความเหมาะสมมากค่ะ
เออบังเอิญบังเอิญ
<chuckles> หมายถึงว่าอาเป็นการย้ายตามวงรอบ
เออเออ
ก็อาจจะเป็นไปตาม
อ่าอ่า
อ่า
นั้น อย่างเงี้ยเหรอคะ?
น่าจะใช่นะคะเพราะว่าท่านก็เพิ่งย้ายมาอยู่มันจาได้ประมาณหนึ่งปีอะ
อุ้ยมันมันเร็วไปืหรือเปล่าวงรอบยังไงไม่ใช่วงล้อนะคุณบุ๋มพูดอีคิว
อ ม ค่ะ
อ่าปกติแล้วพุ่มกลับมาย้ายมาต้นไม่ทันร้อนอ่ะไปได้ไงอ่ะ
เพราะว่าวัน วันที่ท่านเข้า กราบที่วัดนะคะ
เออ
ที่เรา
เข้าไปกราบ
ค่ะ ที่เราจะไปร้องกับปปท.เนี่ยค่ะ อันนี้คือ ทำไมอะคะ เราไม่ไว้ใจการตรวจสอบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เขาจะตรวจสอบตำรวจด้วยกันเองเหรอคะ
อืม
เราถึงต้องไปตอนนี้ร้องหน่วยงานภายนอกแล้วอะ
อืมไปร้องเพื่อทำไมถ่วงดุลหรือร้องเพื่ออะไร
อืม
ก็ไปร้องเพื่อแบบอยากให้ อยากให้ช่วยช่วยทุกทุกทุกหน่วยงานช่วยช่วยกันเร่งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมแสดงว่าที่ผ่านมาเราไปร้องให้ตรวจสอบเรายังไม่ได้ดำเนินการอะไรใช่ไหมถูกไหม คุณบุ๋มวุฒิคิว ที่เราร้องหน่วยงานต่างๆเนี่ยเราร้องให้มีการตรวจสอบถูกไหม
ค่ะ ถูกค่ะ
เรายังไม่เคยไปกล่าวหาเขาเลยถูกไหมไปแค่ร้องให้ตรวจสอบตรวจสอบถ้าไม่ผิดก็ไม่ผิดหรือเปล่าอย่างนั้นหรือยังไง
ก็คือร้องให้ตรวจสอบว่าท่านผิดหรือไม่
เออ
ค่ะบุ๋มไม่ได้กล่าวหาว่าท่านผิดนะคะ แต่คืออยากจะ
ค่ะ
สอบว่า
โอ
ผิด้ผิดถ้าผิดก็คือผิดถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อ๋ออืย่างนั้นเองคือตรวจสอบนะเราบอกท่านผู้ชมมาขนาดนี้คือแค่ร้องกันตรวจสอบนะ
ม ค่ะ อา
ยังไม่เคยเขาบอกว่ายังไม่เคยยืนยันว่าครูบาไก่ผิดไม่ผิดเขาว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะสุดท้ายอยากฝากอะไรสั้นๆ
ฝากถึงใครเนาะ
นะ
ให้ฝากถึงใครอะคะครูบาไก่
ไม่ใช่เอาเราจะฝากถึงใครอะไรแต่เราฝากมาเลยท่านผู้ชมเราฟังอยู่เอาพูดชัดๆอีคิวพูดมั่งก็ได้
ก็ไม่ก็ไม่อยากฝากถึงครูบาไก่นะคะ อยากฝากถึงพวกหน่วยงานต่างๆ ที่ทางบุ๋มกับอีคิวร้องเรียนนะคะ
เออเออ
อยากขอความกรุณาให้ท่านแบบช่วยเร่งคดีนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
อยากให้ขยับใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ อยากให้ขยับมากกว่านี้นิดนึง เพราะว่าการยกการการโยกย้ายการการถ่ายเท
อ้าว เออ
อืม
ประชาชนก็คือติดตามข่าวนี้มากว่าเมื่อไหร่มันจะยุติสักที
เออ
ค่ะ
ผลก็
เออและอาจารย์ถามนิดนึงของกองปราบปรามเนี่ยขยับหรือยังกองสามเนี่ยเห็นบอกว่าผู้กองพนักงานสอบสวนพิมพ์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ยขยับหรือยังเห็นบอกสอบมาแล้วโอ้โหหามรุ่งหามค่ำอ่ะกี่รอบแล้วเนี่ย
มาว่า สี่แล้วค่ะ
อืมโอ้โห
ค่ะ อะเอาละค่ะ พูดคุยกับคุณอิคคิวคุณบุ๋มเท่านี้นะ
คิว อ่ะก็เบื้องต้นก่อน
เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวพักสักครู่คุณผู้ชมคะ
นะ
ช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเลขาปปท.กันหน่อย
อยากรู้เป็นยังไงเบื้องต้น
อ่า เห็นบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ย ผู้เสียหายเขาจะไปร้องเรื่องนี้ด้วย
เอาโหเดี๋ยวติดตามอย่าพลาดเลยฮะพักสักครู่ครับ
ค่ะช่วงหน้าค่ะ